สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาที่ร้านกาแฟใบมากนะครับนะต้องดูว่าบรรยากาศดีนะครับ นะบรรยากาศดีมากเลยนะ ผมจะมาถอนเงินจากแพลตฟอร์มมณีแดงให้ทุกคนได้เห็น นะว่า มันทำแพลตฟอร์มมณีแดงมันได้ตังค์จริงหรือเปล่า นะก่อนที่ผมจะมาถอน เงินออกจากแพลตฟอร์มมณีแดงนะครับผมจะพาทุกคนนะไปดูบัญชีผมเลยนะผมจะเคลียร์บัญชีให้เหลือศูนย์บาทนะเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่า เงินศูนย์บาท ในขณะที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะครับภายในไม่กี่นาทีเงินมันเข้ามาจริงไหมมาดูกันครับ นี่ก็เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งของผมนะครับเดี๋ยวจะพาไปที่แอปธนาคารของผมนะครับ มาตรงนี้เลย อ่าเรามาดูว่าเงินในบัญชีของผมเนี่ยมีเท่าไหร่ นะเมื่อกี้ผมบอกว่าเหลือศูนย์บาทนะผมเคลียร์ออกให้หมดเลยนะครับมาดูกันครับ อ่าเห็นไหมครับนี่คือเงินของผมเนี่ยเหลือศูนย์บาทนะ แต่เรามาดูนะครับเงินในแพลตฟอร์มของผมมีเท่าไหร่เหมือนครับนี่คือแพลตฟอร์มของมณีแดงนะครับนี่คือหน้าตานะครับพอเราเข้าไปที่ แพลตฟอร์มมณีแดงปั๊บนะครับนะเราก็จะเห็น รายละเอียดเรื่องราวของสบู่มณีแดงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนสามารถเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับอ่ะทีนี้ถ้าเรา เป็น นะนักธุรกิจกับแพลตฟอร์มมณีแดงแล้วเราจะมีรหัส ในการเข้าสู่ระบบหลังบ้านนะ นะวันนี้นะครับผมเข้าหลังบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาที่บัญชีของฉันตรงนี้นะครับ พอทุกคนเข้ามาที่หลังบ้านปั๊บเนี่ยเราจะเจอเมนูแบบนี้นะครับนะ เรามาที่ถอนรายได้ครับมาดูซิ เงินในบัญชีของผมเนี่ยมีเท่าไหร่ นี่ อ่าตอนนี้นะครับ เงินในบัญชีของแพลตฟอร์มมณีแดงของผมมีอยู่ สองหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบ บาท นะ ผมจะทำการถอนประมาณสัก หมื่นหกพัน บาท นะแล้วก็ใส่ตัวเลขตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่ รหัสของเรา นะ ทำการถอนครับ ตอนนี้ผมทำการถอนเวลา สิบนาฬิกายี่สิบหกนาที เรามาดูกันนะครับ ว่าเงินเข้าบัญชีของผมเนี่ย ใช้เวลากี่นาทีมาดูกันครับอ่ามาดูกันนะครับว่า คอมมิชชั่นเข้ามาหรือยัง นะเอามาที่บัญชีธนาคารของผมเลยนะครับตรงนี้ เรามาเช็คนะครับมาเช็คก่อน อ่าเห็นไหมครับทุกคนมาแล้ว เงินเข้าบัญชีผมมาแล้วครับหนึ่งหมื่นสองเอ้ยหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยบาทนี่คือหัก ภาษีหน้าที่จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะครับ นะเห็นไหมครับทุกคน ใช้เวลา ไม่ถึงห้านาที คอมมิชชั่นเข้ามา ในบัญชีผมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ ในร้านกาแฟเนี่ยเขาไม่มีตู้ เอ ที เอ็ม อ่าเดี๋ยวผมจะออกไปกดเงินข้างนอกนะครับนะให้ทุกคนได้เห็นว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยผมได้เงินจริงๆจากแพลตฟอร์มมณีแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตอนที่ผมเดินเข้าไปที่ ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมากดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ตรงนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่า เงินที่ได้จากแพลตฟอร์มมณีแดงนะครับ มันได้ยังไงนะครับนี่คือตู้ เอ ที เอ็ม นะครับดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกดเงินนะครับ จำนวนเงิน หมื่นห้าพัน นะครับ ผมจะกดจำนวนเงิน หมื่นห้าพัน ดูนะว่าจะออกไหมดูนะครับ ผมจะถอนแบบ อ่า ถอนเงินแบบ นะครับ ไม่ใช้บัตรนะครับ นี่เลย นี่ครับ ปั๊บ อ่า ดูนะครับ สแกนเลย
กรุณารับเงิน
ออกมาแล้วเห็นไหมครับ
กรุณารับเงิน
ออกมาแล้วครับ
ได้วันนี้
นี่คือเงิน จากแพลตฟอร์มมณีแดงนี่นะครับนี่คือเงินจากแพลตฟอร์มมณีแดง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเห็นไหมครับ วันนี้แพลตฟอร์มมณีแดงสามารถที่จะทำให้ทุกคน มีรายได้ ทุกวันนะครับถ้าใครอยากจะมีรายได้แบบนี้นะครับอย่าลืมครับ เข้าไปที่ แพลตฟอร์มมณีแดงจากทีมงานที่ส่งให้